คะเราก็จะมา เฉลยแบบฝึกกันนะคะ หลังจากที่เรียนให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้านแล้วนะคะ บอกว่าหาคอรนอเนาะ4และ7นะคะ ซึ่งเราจะทำยังไงเอ่ยนะคะ เราจะต้องหาจำนวนนับที่เป็นผลคูณของจำนวนแต่ละจำนวนที่ให้มานะคะ ทีนี้อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าต้องคูณไปถึงเมื่อไหร่ต้องคูณไปถึงเท่าไหร่ นะคะ เราเอาอย่างนี้แล้วกันคร่าวๆนะคะครูจะให้ทริคคร่าวๆก็คือให้ลองนำ2จำนวนนี้มาคูณกันก่อนนะคะ4คูณ7เท่ากับ28เราจะหยุดตอนไหนนะคะ เราตอนหยุดตอนประมาณ28แล้วก็ใส่จุด3จุดต่อนักเรียนอาจจะงงๆเอาใหม่ เดี๋ยวนักเรียนลองมาทำดูแล้วกันนะคะจำนวน นับ ที่ เป็นผลคูณ ของ4นะคะได้แก่ ท่องสูตรคูณแม่4ไปค่ะ4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28โอเคเราทำเหมือนตอนที่เราใช้สูตรลัดแล้วโอเคเอา28พอเราก็ใส่จุด3จุดคือมันต่อไปได้อีกนะคะทีนี้จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ7ครูอิมขออนุญาตใช้เครื่องหมายคอมมานะคะแต่เวลาเรียนเขียนนักเรียนเขียนเต็มๆนะลูก7 1 7ท่องสูตรคูณแม่7ไป7 2 14 7 3 21 7 4 28อ่ะครูพอแล้วนะคะ28นะคะโอเคทีนี้ครูมาเห็นว่า มาหาจำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมของ4และ7คืออะไรคะจำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วม ก็มีอะไรคะที่เหมือนกันน่ะนะคะก็จะเป็น28ซึ่ง28เนี่ยเป็นจำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดด้วยนะคะดังนั้นคอรนอนะคะของ4และ7นะคะ คือ28นะคะ ข้อนี้นะคะตอบ28ค่ะ ข้อต่อไปค่ะเอา นะคะ มาค่ะ6และ10ค่ะ นะคะ6และ10นะคะเราก็มาหา จำนวนนับนะคะจำนวนนับ ที่เป็นผลคูณของ6ก่อน ของ6นะคะ ได้แก่ท่องสูตรคูณแม่6ไปค่ะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 3 6อ่ะ6 7 42 6 8 48 6 9 5 4 60เป็น60อ่ะถึง60เพราะอะไรเพราะเราใช้สูตรลัดดูว่าลอง คร่าวๆว่าลองเอา6กับ10เนี่ยมาคูณกัน60เป็น60นะคะแล้วครูอิ่มก็เลยว่าเอาถึง60พอก่อนนะคะจากนั้นหาจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ10นะคะได้แก่10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60นะคะแล้วก็ใส่จุดๆต่อไปนะคะนักเรียนจะมาดูนะคะว่าจำนวน นับที่เป็นผลคูณร่วมนะคะก็คือเป็นผลคูณที่มีจำนวนเดียวกันนะคะทั้งสองจำนวนนะคะมีอะไรบ้างคะ ก็จะมี30กับ60นะคะแต่ว่าจำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดหรือครน.เอาอะไรมาเขียนคะ เอาอะไรคะนักเรียน เอา30นะคะเพราะว่า30เนี่ยเป็นจำนวนน้อยที่สุดนะคะเป็นผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะของ6ครน.ของ6และ10นะคะก็คือ30นะคะข้อนี้ก็เลยตอบ30ค่ะ เก่งมากนะคะข้อต่อไปค่ะ5และ9นะคะนักเรียน อันนี้ก็มาเลยจำนวนนะคะเขียน จำนวนนับ ที่เป็นผลคูณของ5อ่ะจากนี้นะคะ เราก็ลองเอามาคูณกันคร่าวๆ9 5 45โอเคเนาะเราก็มาท่องสูตรคูณแม่5ไปจนถึง45นะคะ5 1เป็น5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45แล้วก็จุดๆต่อนะคะจากนั้นจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ9ค่ะได้แก่9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 3 6 9 5 45โอเคพอแล้วนะคะนักเรียนจะเห็นว่า จำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมนะคะของ5และ9นะคะก็คืออะไรคะลูก ก็คือ45นะคะซึ่ง45เนี่ยเป็นจำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดด้วยนะคะดังนั้นนะคะครน.ของ5และ9นะคะก็คือ45นะคะข้อนี้ก็เลยตอบ45ค่ะ ทีเร็วๆนะคะโอเค ข้อต่อไปนะคะข้อที่4นะคะนักเรียน ข้อที่4 12และ15นะคะอ่ะ12และ15ทำไมคูณกันแล้วมันได้เยอะเหลือเกินเอาอย่างนี้นักเรียนลองทำไปก่อนนะคะแล้วถ้ามันไม่พอหรือไม่มี จำนวน ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดร่วมกันแล้วนะคะนักเรียนก็ค่อยมาเพิ่มนะคะเอาข้อนี้เอาสัก เท่าไหร่ดี120แล้วกันเนาะ นักเรียนก็เขียนไปเลย จำนวนนับ ที่เป็นผลคูณ ของ 12 ได้แก่ท่องสูตรคูณแม่ 12 ค่ะนักเรียนลองเอาเท่าที่นักเรียนท่องได้แล้วกัน ท่องสูตรคูณแม่ 12 เรียนลองท่องได้12 1เป็น12 12 2เป็น24 12 3เป็น36 12 4เป็น48 12 5เป็น60 12 6เป็น72 12 7เป็น84 12 8เป็น96 12 9เป็น108 12 10เป็น120 12 11เป็น132 12 12เป็น144เรียนเอาเท่านี้ก็ได้อาจจะที่เองท่องได้นะคะทีนี้มาดูผลคูณแม่15นะคะได้แก่ เอา15บวกไปเรื่อยๆ15 1เป็น15 15 2ก็บวกไปเป็น30 15บวก30บวก15เป็น45นะคะเราท่องสูตรคูณแม่15ไปได้แล้วก็บวกเพิ่มไปได้นะคะ15 4เป็น60 60บวก15เป็น75 75บวก15เป็น90 90บวก15เป็น105นะคะ105บวก15เป็น120นะคะ120บวก15เป็น135 135บวก15เป็น150นะคะจุดจุดต่อเพราะว่ามันเกินแล้วนักเรียนมาดูนะคะจำนวน นับที่เป็นผลคูณร่วมมาดูผลคูณร่วมก่อนผลคูณร่วมนะคะก็คืออะไรนักเรียนว่ามาดูสิ อ๋อมี60นะคะที่ร่วมกันอะไรอีกคะ มี120นะคะทีนี้แล้วผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดล่ะนะคะคืออะไรนะคะ ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะก็คือจำนวนไหนคะ ก็คือ60นะคะดังนั้นครน.ของ15ของ12และ15นะคะคือ60นะคะข้อนี้ก็เลยตอบ60ค่ะ ข้อต่อไปนะคะข้อ5ทีนี้เป็น3จำนวนนะคะที่เราจะคิดว่าเราจะท่องสูตรคูณไปถึงไหนนะคะจะเขียนไปเท่าไหร่นะคะนักเรียนก็ลองเอา มาคูณกันทั้ง3ตัวเลยนะคะ3 5 15 15คูณ6เอาอย่างนี้แล้วกัน6 5 30 30คูณ3 3 3เป็น9เติม0 90เรามาท่องสูตรคูณไปจนถึงแม่90แล้วกันหรือว่า ท่องได้ถึง3คูณ12ลองท่องดูก่อนก็ได้นะคะจำนวนนับ ท่องไปที่เราเขียนได้แหละค่อยไปเพิ่มเอาไม่ผิดนะคะจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ3นะคะได้แก่ ท่องไป3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36ครูให้พอแค่นี้พอไม่ต้องไปถึง90ก็ได้เอาแค่แบบ สูตรคูณที่เราท่องได้นะคะ แล้วก็จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 5 ได้แก่นะคะ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 3 10 5 7 3 5 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60โอเค ต่อไปสูตรคูณแม่6ค่ะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 3 6 6 7 4 2 6 8 4 8 6 9 5 4 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72พอนะคะ มาดูจำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมนะคะ มีอะไรเอ่ยที่ร่วมกันนักเรียนดูสิ มีเริ่มที่30นะคะจำนวนน้อยที่สุดนะคะ ดังนั้นนะคะจำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะ หรือครน.ของ3 5 และ9และ6นะคะ ก็คือ30นะคะครน.ข้อนี้ก็เลยตอบ30นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปหาเยอะนะคะ ลูกไม่ต้องไปหาเยอะ แต่ว่าเราเอาที่เราท่องสูตรคูณได้นะคะ แล้วเอาที่ความเป็นไปได้ แต่ถ้านักเรียนลองหาแล้วมันไม่ได้ เขียนไปเรื่อยๆ แล้วมันไม่พอ เกินที่นักเรียนท่องได้ นักเรียนก็ต้องลองมาเอาบวกเพิ่มไปเรื่อยๆเอานะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่6ค่ะ ข้อที่6นะคะ2 7และ10นะคะ โอ้อันนี้นะคะน่าจะเยอะหน่อยนะคะนักเรียนลองคูณคร่าวๆหน่อย10 7 70นะคะ2 7 14 14 10 14คูณ10เป็น140โอ้โห ซึ่งถ้านักเรียนท่องสูตรคูณแม่2เนี่ยมันแค่2 12เป็น24ซึ่งนักเรียนจะไม่สามารถ เขียนเยอะมากนะกว่าจะถึงเนี่ย140ได้อย่างนี้นะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนทำทีละ ขั้นตอน จำนวนนับ ที่เป็น ผลคูณ ของครูอิมขอเอาจำนวนนับที่มากที่สุดขึ้นก่อนนะคะครูเอา10ขึ้นก่อนนะคะ10ได้แก่ เอา10 1 10 10 2 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100นะคะเอา100ก่อนแล้วกัน นะคะทีนี้ก็จะมาเป็นผลคูณของ7นะคะได้แก่7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 3 5 7 6 4 2 7 7 4 9 7 8 7 8 5 6 7 9 6 3 70เป็น70 71เป็น77อ่ะพูดมาถึงนี่แล้วกันนะคะ ทีนี้อ้าวแล้วสุดท้ายแม่2ล่ะแม่2เนี่ยเป็นตัวประกอบของทุกจำนวนที่เป็นจำนวนคู่นะคะดังนั้นเรามาดูว่าจำนวนไหนนะคะที่เป็นจำนวนคู่ร่วมกันของ7และ10นะคะที่ เป็นจำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมที่ของ7และ10ก่อนนะคะอะไรเอ้าผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดก็ได้ของ7และ10ก็คือ70ดังนั้นนะคะแสดงว่า2เนี่ย ก็สามารถหาร 70 ได้ลงตัวเพราะ 70 เป็นจำนวนคู่ครนนะคะเราก็ท่องไปก็ได้อ่ะครูอนุโลม 2 1 2 2 2 4 2 5 เอ้ย2 5เอ้ย2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10นะคะอ่ะท่องไปเรื่อยๆท่องไปเรื่อยๆจน2อะไรล่ะได้70นะคะก็เอา70มาหาร2ก็คือ2 3 5นะคะ2 3 5 2 3 5เป็น70นะคะ เอา ครูเขียนผิดนะคะ2 3 5เป็น70คุณก็จะเขียน70นะคะ70แล้วก็เพิ่มไป2 72นะคะ74เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็คือดังนั้นนะคะเราจะเห็นว่าครนของ2 7และ10ก็คือรนของ2 7และ10นะคะก็คือ70นะคะตอบ70ลองเป็นวิธีนี้นะคะก็คือเรานะคะรู้ว่า2เนี่ยกว่าเราจะท่องยาวๆไปนะคะมันเยอะนะคะทีนี้ครูเลยให้เรียนลองเอาจำนวนที่มากขึ้นมาก่อนแล้วลองมาดูว่าผลคูณของแต่ละจำนวนนะคะเป็นยังไงนะคะแล้วเราก็ค่อยมาหาผลคูณร่วมที่น้อยที่สุด นะคะ ซึ่งเรารู้แน่นอนแหละว่าถ้า มันผลจำนวนเนี้ย ผลคูณร่วมของ10และ7เนี่ยเป็น70เนี่ย2เนี่ยมันสามารถหารลงตัวนะคะซึ่ง2ก็เป็นพหุคูณของ70เหมือนกันนะคะดังนั้นเราก็จะได้ว่า2เนี่ยก็สามารถหาร70ลงตัวก็สามารถตอบได้เลยว่าครนก็คือ70ค่ะ มันจะเยอะไปเรื่อยๆนะทีนี้นะ นะคะต่อไปนะคะ8 9และ12นะคะอ่ะนักเรียนมาดูคร่าวๆ8 9และ12อันนี้น่าจะทอท่องสูตรคูณได้นะคะ นี่ละ เอาจำนวนไหนขึ้นก่อนนักเรียนว่าจะเอาจำนวนไหนขึ้นก่อน เอาที่นักเรียนท่องได้ก่อนแล้วกันนะคะเอา แม่8ก็ท่องจนถึง12แล้วกันนะคะ8เอาถึง8คูณ12ก่อนนะคะ จำนวนนับ ที่เป็น ผลคูณ ของ8ได้แก่ ท่องไปค่ะ8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 3 2 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 8 10เป็น80 8 10เป็น80นะคะเอาคุยมาถึง80แล้วกันนะ ค่อยต่อนะคะทีนี้มาถึง9นะคะ9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 3 6 9 5 4 5 9 6 5 4 9 7 6 3 9 8 7 2 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108อ้าว ทีนี้ต่อไปแม่12 12 1เป็น12 12 2เป็น24 12 3เป็น36 12 4เป็น48 12 5เป็น60 12 6เป็น72 12 8เป็น84 12 9เป็น96 12 10เอ้ย12 8เป็น96 12 9เป็น108 12 10เป็น120เอาเท่านี้ก่อนนะคะเอามาดูนะคะว่าจำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมของทั้ง3จำนวนคืออะไรนะคะและเป็นผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดไหมเป็นคอรนอไหมเรียนมาเช็คดูนะคะ2 8 40อันนี้ไม่ใช่นะ2 3 4 5มี72นะคะที่เป็นผลคูณร่วมนะคะ72นะคะซึ่งนักเรียนนะคะก็จะได้ว่าผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดก็เป็น72นะคะของทั้ง3จำนวนนี้นะคะคอรนอ ของ8 9 12นะคะก็คือ72นะคะข้อนี้ตอบ72วิธีนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่านักเรียนจะต้องใช้การท่องสูตรคูณนะคะถ้าอันไหนที่นักเรียนท่องไม่ได้เรียนก็ต้องบวกเพิ่มไปทีละ ตัวทีละตัวนะคะแล้วนักเรียนก็ต้องมาเทียบดูว่ามีอันไหนที่เป็นผลคูณร่วมของกันนะคะและเป็นผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะวิธีนี้นะคะแต่มันเป็นการที่ทำให้เรียนเข้าใจนะคะแล้วก็ให้เรียนทบทวนการท่องสูตรคูณของนักเรียนได้เองนะคะ ทีนี้นะคะ ข้อที่8นะคะ20 25และ50นะคะอันนี้จำนวนนี้จะเยอะหน่อยซึ่งเป็นอะไรที่นักเรียนท่องสูตรคูณไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวครูจะพานักเรียนเอาไปประมาณกี่จำนวนดีเดี๋ยวเรามองมาทำแล้วกัน จำนวน นับ ที่เป็นผลคูณ เขียนอะไรของคุณเนี่ย คุณครูก็เลยผลคูณของ20นะคะได้แก่ ไปเราก็ต้องบวกเพิ่มไปแล้วท่องไม่ได้20 1เป็น20นะคะบวกเพิ่มไป20เป็น40บวกไปอีกก็เป็น60 80 100 120 140 160เอาเท่านี้ก่อน มาต่อมา25นะคะ ได้แก่25 25บวก25ได้50 75 100บวกเป็น125 150เท่านี้ก่อนไม่ให้เกินกันมากนะคะ ต่อไปนะคะ50นะคะได้แก่50บวก50เป็น100 150 200 250 300โอ้โหเยอะเลย เรียนมาดูนะคะ จำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมของทั้ง3จำนวนนี้คืออะไรคะ ทีนี้นี่เป็นคู่เนาะเลขคู่มันน่าจะลงท้ายด้วย5นี่น่าจะไม่ได้นะคะ50มีไหมไม่มี100ค่ะ เริ่มต้นที่100นะคะครูก็เลยเอาเขียนเลย จำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดหรือคอรนอ ของ20 25และ50คือ100ค่ะอันนี้ก็เลยคอรนอก็เลยตอบ100นะคะ เซฟค่ะ โอ้ต่อมาข้อต่อมานี้ก็จะง่ายขึ้นเรียนก็บวกไปเรื่อยๆนะคะ บวกเพิ่มไปเรื่อยๆ10 15 และ 20 คือถ้าเรียนคูณเป็นทั้ง3จำนวนนี้มันจะเยอะให้เรียนลองบวกไปก่อนแล้วเรียนดูความเป็นไปได้นะคะ ถ้ามันไม่มีก็เรียนแค่บวกเพิ่มนะคะเราก็บวกไปก่อนนะคะจำนวนนับ ที่เป็น ผลคูณ ของ 10 ได้แก่ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 100 110 120 เอาเท่าที่เราท่องได้ก่อน
ต่อไปนะคะ มาดูจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 15 ได้แก่ เราก็ บวกเพิ่มไปเรื่อยๆ15บวก15เป็น30เป็น45เป็น60บวก15เป็น75เป็น90 90บวก15เป็น105 120อ่ะครูพอเท่านี้อ่ะจุดๆไป นะคะทีนี้มา ผลคูณของ20ได้แก่20บวกไปเรื่อยๆ60บวก20 80เป็น100 120 140 160 180นะคะที่มาดูจำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมนะคะ มีตัวอะไร10ไม่ใช่นะตัดออก20ไม่ได้30ไม่มี40ไม่มี50ไม่ได้60มี60นะคะ แล้วก็มี120ค่ะแสดงว่าผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดหรือครน.ของข้อนี้คืออะไรคะ คือ60นั่นเองค่ะนี่ก็เลยตอบ60ค่ะจบแล้วค่ะ